อ่ะสวัสดีครับ Freedom gun thailand Channel ครับ ก็พอดีผมได้ลูก nrc มานะครับ เป็น เป็น Lead Round Nose นะครับ Lead Round Nose แอล อาร์ เอ็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า Grain เนี่ยนะครับ ก็คือลูกซ้อมนั่นแหละนะครับ ลูกซ้อมของ nrc ไม่รู้พี่น้องเราเคยใช้กันบ้างหรือเปล่า บางช่องเขารีวิวเขาบอกว่าดี ดีนักดีหนาอะไรอย่างเงี้ย เท่าที่ผมลองใช้คือไม่รู้ว่ามันเป็นเฉพาะกับ กับซิก สามหกห้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ เอ่อ เท่าที่ผมใช้นะ เอ่อผมสับไม่แตก สมมุติว่าหนึ่งกล่อง ผมสับไม่แตก ในครั้งแรกไป ไปสาม สามลูก นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยสมมุติว่าสับไม่แตกแล้ว ผมขออนุญาตเคลียร์ลูก ปลดแม็กนะครับ ผมใช้ลูก ไดไฟแล้วกัน คุยกันนะครับ สมมุติว่าอันนี้เป็นลูก nrc นะ ผมใส่เข้าไปนะครับผมเคลียร์ปืนก่อนนะครับ ไม่มีลูกนะครับ ลั่นไกไปในทิศทางที่ปลอดภัยครับ อ่าโอเค สมมุติว่าอันนี้เป็น nrc นะครับ ใส่เข้าไปขึ้นลำ นะครับ เช็คลูกว่าเข้าแน่นอนนะยิงเข้าไป ปั้งสับเข้าไปครั้งแรกไม่แตก นะครับครั้งแรกไม่ลั่น ผมต้อง reset ไกอีกรอบหนึ่ง เนี่ยนะครับแล้วก็สับโป้งก็จะจะลั่นปกตินะครับเป็นอย่างเงี้ยผมโดนอย่างเงี้ยมาประมาณ ประมาณสามกล่อง พี่น้อง ประมาณสามกล่องนะ อ่าซึ่ง ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเฉพาะสามหกห้าหรือเปล่าหรือ หรือใครใครเคยใช้ลูกตัวนี้แล้วก็ถ้าเป็นกับปืนอื่นคอมเมนต์ผมหน่อย นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเฉพาะตัวนี้หรือเปล่าแต่ อ่าสมมุติว่าผมใช้ลูกยี่ห้ออื่น ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่อ่าเท่าที่ผมลองลองนะครับลูกนอกวินเชสเตอร์อ่านู่นนี่นั่นหัวรูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าเป็นเป็นลูกนอกนะแล้วก็ ไทอาร์มยังไม่เคยบูเลตยังไม่เคยนะครับ ลูกซิกตัวนี้ ตัวนี้เป็นลูก match นะครับลูก match อ่าเขาว่าลูก match นะ เก้าลูเกอร์นะครับที่ที่ซื้อพร้อมกับปืน ไม่เป็นนะ ผมยิงเท่าไหร่ก็ไม่เป็นเพราะว่าตอนตอนที่ไปรับปืนผมซื้อมาหลายกล่องมาก ยิง ระเบิดระเบ้อหมดไปก็ก็ก็ไม่เป็นไร นะครับก็ก็สับแตกทุกเม็ดในครั้งแรกปกติ แต่ว่า nrc เนี่ยผมลองมาหลายหลายกล่องละ หนึ่งกล่องผมจะเจออย่างเงี้ย สักประมาณ ประมาณสอง หนึ่ง สอง สาม มีแน่ๆนะครับ บางกล่อง เจอนัดเดียว บางกล่องสองนัด บางกล่องสามนัด อย่างล่าสุดเนี่ยผมเจอสามนัดเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสถานที่ราชการ สมมุติเป็นสนามยิงปืนที่เป็นสถานที่สถานที่ราชการนะครับ ก็จะจะใช้ nrc ตัวเนี้ย แทบทั้งหมด ผมก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมเขาถึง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 ใช้ตัวนี้ ส่วนถ้าเป็นสนามเอกชน ผมจะโดนพวก Bullet Master จะโดนพวก Thai Arm อะไรพวกเนี้ยจะจะมี จะมีลูกพวกนั้นขายนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดถ้าถ้าเป็นสนามยิงปืนที่เป็นสถานที่ราชการจะเจอ nrc ซะส่วนใหญ่นะครับ เจอ nrc ล้วนๆดีกว่า ไม่มี Thai Arm ไม่มี Bullet นะครับ ก็ลักษณะลูกเป็นอย่างนี้ เนี่ยนะครับ ก็คือที่เขาเรียกกันว่าถั่วดำ เนี่ย เนี่ยนะครับ ที่เขาเรียกกันว่าถั่วดำ มีโค้ด ตี ข้างลูกหนึ่งกล่องก็คือจะเป็น จะเป็นแบบนี้ทั้ง จะเป็นแบบนี้ทั้งกล่อง ก็คือเป็นเลขนี้ทั้งกล่องนะครับ แล้วก็ดูตรง ดูตรงฐานลูก จะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะมีปั๊มว่า nrc แล้วก็ลูเกอร์ เก้า มม เนี่ยนะครับ อ่าจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดที่ที่ผมเจอผมเจอมา เสร็จแล้วคราวนี้เนี่ย เรามาดูเรื่อง เรื่องเข็มแทงชนวนของ ของ พี สามหกห้า กันนะครับ เคลียร์ลูกนะครับ ผมปลดแมกกาซีน ถอดให้ดูกันเลยไหม ที่พี่น้องเราหลายๆคนคอมเมนต์กันมาว่าครั้งจากคลิปที่แล้วว่าเรื่องเรื่องเข็มแทงชนวนเรื่องอะไรอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมถอดให้ดูเลยว่า เข็มแทงชนวนของซิกอ่ะมันเป็นยังไงที่ ที่เขาว่ากันว่ามันจะชนแรมไหม เอ้ยใช่เปล่าไม่ใช่มันจะชนผนังห้องเข็มแตกไหม อะไรแบบนั้นนะครับที่เขาบอกว่า สามหกห้าเขายังไม่เคยเจอที่ผนังหกห้าไอ้ที่ผนังห้องเข็มแตกนะครับเขายังไม่เคยเจอ เขาเจอเคยเจอแต่อีก อีกแบรนด์หนึ่งที่ที่ที่ยอดนิยมเจ้าตลาดเรานั่นแหละ ที่ผนังห้องเข็มจะแตกบ่อยๆนะครับก็ผมแกะให้ดูเลย แล้วเดี๋ยว มาวิจัยกัน ผมจะมีเครื่องมือพิเศษนิดหน่อยนะที่เอาไว้สำหรับเก็บแกะเข็มแทงชนวนเนี่ย ถอดเข็มมันนะครับเห็นเปล่าไม่รู้เดี๋ยวผมโฟกัสกล้องนิดนึง อ่าโอเคผมเอาปลาย cotton bud เอาก้าน cotton bud นะครับทิ่มไปตรงนี้ เนี่ยนะครับให้ ให้อันนี้มัน ออกมาทางนี้ แล้วก็ ผมก็จะเอาไขควงแบน ดัน ด้านนี้ลงมา ด้านนี้ลงมานะครับแล้วก็ดึงตัวนี้ขึ้น เนี่ยนะครับ ดึงตัวกั้นด้านหลังขึ้นอันนี้ไม่ต้องใช้ละ นะครับดึงตัวนี้ขึ้น ปึ๊บ อ่าผมกดสมอ วันนี้ผมไม่กดไม่ไม่ไม่ถอดสมอนะ ขี้เกียจมาเรียงสปริงใหม่ เสร็จแล้วเนี่ย ซิกสามหกห้าเนี่ยน้ำมันเยิ้มเลย ซิกสามหกห้าเนี่ย เวลา สมมุติว่าเวลาเรา เราดึงออกมาอย่างนี้นะครับเราขึ้นลำมันจะเป็นลักษณะนี้เนี่ยนะครับสมออ่า ตัว มันก็จะจะล็อกอยู่ นะครับเสร็จแล้วเวลาเราเดี่ยวไกอ่ะมันก็จะกดปลดลงพอปลดลงปุ๊บเข็มมันก็จะเด้งเข้าไป พอเด้งเข้าไปแล้วเนี่ย ทำไมมันถึงไม่ชน อ่าดูกันตรงนี้แล้วกันผมถอดเลยนะ เนี่ยนะครับผมถอดเลยนะ ผมจะมีอุปกรณ์พิเศษ ที่ที่ modify ขึ้นมาเองนะเอาไว้ดัน ก็คือก้านตะเกียบธรรมดานี่แหละ เนี่ยนะครับเอาไว้เอาไว้ถอด นะผมถอดปลดสปริงออกนะ อ้อนิดนึงที่ผมบอกว่า nrc ไม่ไม่ลั่นเนี่ยผมเปลี่ยนสปริงด้วยนะ เปลี่ยนสปริงเป็นของเดิมก็ไม่ลั่นเปลี่ยนสปริงเป็นสปริงแต่ง เอ ซี ก็ไม่ลั่นเหมือนกันหมด ตอนแรกผมก็คิดว่าเอ้ยโอเคผมเปลี่ยนสปริงแต่ง มันคงไม่ลั่นผมก็เปลี่ยนสปริงเดิม เปลี่ยนสปริงเดิมมันก็ไม่ลั่นเหมือนกันมันก็มันก็เหมือนกันนะพี่น้องเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่รู้ว่ามัน มันอะไรกันแน่อ่ะเรามาดูที่ที่เข็มแทงชนวน เข็มแทงชนวนสามหกห้าเนี่ยพี่น้องมันจะมีระบบตรงนี้ เดี๋ยวผมเอาสปริงออกมาให้ดู เนี่ยมันจะมีสปริง มันจะมีสปริงคอย คอย soft อยู่ เวลาเข็มมันแทงเข้าไปนะครับ มันจะคอย soft เพราะฉะนั้นเนี่ย เนี่ยเห็นไหมพี่น้องจะเป็นลักษณะนี้ มันก็จะไม่โดนไม่โดนผนังห้องเข็มคือมันจะชนผนังห้องเข็ม ไม่ชนเต็มๆอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสที่ผนังห้องเข็มแตกอ่ะ ผมว่ามันค่อนข้างค่อนข้างน้อยหรืออาจจะไม่มีเลยก็เป็นไปได้นะครับ มันก็มี อ่าบางแบรนด์ เขาก็มาเลียนแบบ ว่าเออเนี่ยมาทำแบบนี้แบบนี้แล้วก็ มันก็จะ ผนังห้องเข็มก็จะไม่แตกซึ่ง ทำเป็นชุดตรงชุดแต่งขายกันมาแบบว่า ขายกันเลยนะ ก็ ก็โอเคก็ดีครับก็ก็เป็นการแก้ปัญหาที่ที่ดีแต่ว่า อย่างที่ผมบอกว่า ถ้ามันแก้ปัญหามาจากโรงงานเลยก็ดีกว่าปะ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่ะผมให้ดูแล้วกันว่า หลายๆคนที่บอกว่าเอ้ยผนังห้องเข็มแตกของซิกสามหกห้ามันจะมีไหม ผมบอกเลยว่า น่าจะเป็นร้อยละหนึ่งอะ เนาะร้อยร้อยละหนึ่งร้อยร้อยละศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ที่ที่มันจะเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอการที่ไดไฟเนี่ย มันก็ มันก็จะไม่มีปัญหา แต่ทางที่ดีนะผมว่าใส่ใส่ลูกไดไฟไว้ดีกว่า เพื่อจะว่าจะได้ไม่มีปัญหากับ กับผนังห้องเข็ม ก็ save ไว้ก็ดีครับพี่น้องเพราะว่า save ไว้มันก็ไม่เสียหายอะไร นะครับเพราะฉะนั้นใส่ลูกไปเลย ไดไฟอ่ะใส่ไปเลยนะครับ การผนังห้องเข็มแตก หรือการเข็มแทงชนวน หลุดหักอะไรแบบนั้น มีไว้ไม่มีไว้ไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาตามนี้แล้วกัน แต่ผมให้ดูระบบว่ามันเป็นระบบแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากมายนะมีมีมีคนมาแอบดูด้วย <laughs> มีมีท่านผู้ชมมาแอบดูด้วย เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไปไม่เป็นเลยกู <laughs> เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลย อย่างที่บอกอะครับใส่ไว้ดีกว่าครับใส่ไว้มันก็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 ปลอดภัยดีเดี๋ยวผมประกอบก่อน บางคนบอกว่าผมแกะ แกะเป็นขนมเลย ก็ ก็มันอย่างว่าเวลาเรา เราทำคลิปเรื่องอะไรเราก็ต้องให้มันค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างแตกฉานนิดนึง นะครับผมผมจะเอาเป็นรุ่นๆนะ เอารอบเนี้ยช่วงเนี้ยผมผมขอเน้นเน้นไปที่สามหกห้าก่อนแล้วกันเพราะว่ามันเป็นปืนผมเองแล้วก็ ผมสามารถปู้ยี่ปู้ยำกับมันได้โดยที่ไม่มีใครว่าอะไร นะครับถ้าเอาปืนคนอื่นมามาทำแบบเนี้ยผมก็ ก็คงจะไม่กล้า นะครับเพราะมันเป็นปืนผมเองไม่มีใครว่าผม เนาะก็ประมาณนี้นะครับ ให้ดูเรื่องเราปรึกษาเรื่องลูกแล้วกันขอขอคอมเมนต์หน่อยว่าว่าใครเจอแบบผมบ้างหรืออะไรยังไงแล้วก็ อันนี้ให้ดูเรื่องเข็มแทงชนวนด้วยคาใจมา มาหลายเดือนแล้วล่ะ เนาะ ก็โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ปิดคลิปกันตรงนี้นะครับสำหรับเรื่องกระสุนแล้วก็เรื่องเข็มแทงชนวน ก็ยังไงขอบคุณมากๆครับจาก Freedom Gun Thailand Channel ครับ